โรงเรียนปัญจพรพิทยา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โรงเรียนคุณภาพการศึกษายอดเยี่ยม ค่าเทอมถูกที่สุด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลือกโรงเรียนให้ลูกรัก โรงเรียนปัญจพรพิทยา ด้วยหลักประกันที่พิสูจน์ได้ คือบรรยากาศดี ธรรมชาติคือชีวิต การบริหารและการจัดการการศึกษาอย่างมืออาชีพ ระดับ ห้า ดาว โดยผู้อำนวยการบุญชิต อ่วมถนอม ผู้สร้างโรงเรียนในฝันแห่งแรกของจังหวัดสมุทรสาครปลอดภัยใกล้บ้าน
กอดแม่
ไร้กังวล ด้วยระบบ ซี ซี ที วี ครูผู้มีความชำนาญการ ตรงสาขาวิชา ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ด้วยสื่ออุปกรณ์ที่ทันสมัย
แม้เพียง
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย และร่วมกันแก้วิกฤตเศรษฐกิจ ที่มีผลต่อปัญหาทางด้านการเงินของท่านผู้ปกครอง คณะกรรมการบริหารจึงกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมการศึกษาและอื่นๆ ปรับลดจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดังนี้ บริบาล ปรับลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อนุบาล หนึ่งถึงสาม ปรับลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประถม หนึ่งถึงหก ปรับลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มัธยม หนึ่งถึงสาม ปรับลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พิเศษสุดด้วยน้ำใจและไมตรี จ่ายทั้งเทอม ลดทันที หนึ่งพัน บาท จ่ายทั้งปี ลดอีกทันที สามพัน บาท โอกาสดีอย่างนี้ เชิญกันที่โรงเรียนปัญจพรพิทยา โรงเรียนดี ใกล้บ้านคุณ แห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้นในย่านนี้ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่เว้นวันหยุดราชการ โทร ศูนย์ สาม สี่ สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า ห้า ดับเบิลยู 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 ดอท ปัญจพร ดอท เอ ซี ดอท ที เอช